มีคุณเต่ามาเม้นนะคะว่านอนไม่พออ่ะมันไม่ดีใช่ไหม แต่ว่านอนไม่หลับ ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าจะยิ่งทำให้นอนไม่หลับ วันนี้ฝนจะมาพูด สี่ ปัจจัยที่มีผลต่อการนอนนะคะ ข้อแรกสถานที่ที่เรานอนที่ดีคือต้องมืดเงียบและเย็นค่ะ สองนะคะ อายุการนอนของวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุก็จะต่างกัน ในเด็กก็จะต้องการการนอนที่เยอะที่สุดนะคะ อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง เด็กเล็กๆก็จะนอนเยอะๆก็จะยิ่งดี ยิ่งดีต่อพัฒนาการ ในวัยผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันแต่วงจรการนอนในแต่ละวัยก็จะแตกต่างกันออกไปอีก ซึ่งวงจรการนอนที่มีประสิทธิภาพในหนึ่งคืนคือเกิดขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง หนึ่งครั้งหรือหนึ่งรอบวงจรก็ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที จะเป็นวงจรแบบนี้สลับกันค่ะ ตั้งแต่ตื่นจนหลับถึงหลับฝัน การนอนที่ดีไม่ใช่การนอนหลับยาวลึก แล้วก็ตื่นทีเดียวเช้าเลยนะคะ คนที่หัวถึงหมอนปุ๊บหลับลึกจนรู้ตัวอีกทีเช้าเลยแสดงว่าร่างกายเราเหนื่อยล้าเกินไป ที่สาม ยาหรืออาหารที่กิน ยาในกลุ่มโรคปรับอารมณ์ต่างๆจะมีผลต่อการนอนอย่างมาก ทำให้บางคนอาจจะหลับง่ายแต่ตื่นยากมากๆ แล้วตื่นมาก็จะรู้สึกงัวเงียไม่สดชื่น อาหารที่กินเช่นชากาแฟต่างๆกินในเวลาใกล้เข้านอน ถ้าสำหรับคนที่ติดกาแฟแนะนำให้กินก่อนบ่ายสองของวันนั้นๆ แต่ถ้าใครมาดื่มชากาแฟใกล้ๆเวลานอนนะ คาเฟอีนมันจะไปแทนที่สารสื่อประสาทในสมองตรงจุดนั้นนะคะ กลายเป็นทำให้สมองตื่นตัวนะคะ แล้วก็ร่างกายเกิดการหลั่งแคลเซียมต่างๆนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อมันตื่นตัวนะคะ นอนไม่หลับ ส่วนคนที่ติดเหล้าก็จะทำให้นอนไม่หลับเลย เป็นพิษสุราเรื้อรัง ข้อสี่นะคะ มีโรคประจำตัวหรือโรคที่มีผลต่อการนอนอย่างมาก โดยในเฉพาะคนที่น้ำหนักเกินมาตรฐานหรือวินิจฉัยว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับแบบรุนแรงมากๆ เพราะคนที่เป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับรุนแรงนะคะ เวลานอนในช่วงกล้ามเนื้อคลายตัวมากๆในระยะของหลับฝันจะสะดุ้งเฮือกทุกครั้งเพราะตัวเองรู้สึกเหมือนตกจากที่สูง มันเหมือนจุดที่สบายเกินไปซึ่งร่างกายไม่เคยเป็น ถ้าเข้าสู่ระยะหลับฝันปุ๊บร่างกายจะสะดุ้งตื่นทันทีเพราะกลัวตาย และจะทำให้นอนหลับไม่เพียงพอและประสิทธิภาพการนอนด้อยลงมากๆ ถ้าใครนอนไม่หลับเลย แนะนำให้เขียนบันทึกกิจวัตรประจำวันที่ทำแต่ละวันนะคะ อย่างน้อย สอง สัปดาห์แล้วเอาไปปรึกษาแพทย์ถ้านอนไม่หลับเกิน สาม เดือนติดต่อกันนะคะ จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ถ้าอยากได้ข้อมูลไหนเพิ่มเติมเม้นถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนมาตอบ